ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับสำนักงานชอช้างมิวสิกชัยภูมิ แต่กับบ่รู้ว่า เราสิอยู่บ้านบ่นะครับสิไปงานบ่หรือว่าจังใด นะครับ เพราะว่าบ่ได้โทรหาเรา บ่ทันได้นัดหมายกันครับ ก็มีแต่ ข้อความส่งกำลังใจ ให้กันครับบางช่วงรถเราเกิดเหตุ นะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเราอยู่บ้านบ่ ครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับสำนักงานชอช้างมิวสิกชัยภูมิ นะครับ มาฮอดแล้วจึงโทรหาเราเราบ่อยู่ครับเราไปธุระนะครับ อาจารย์สร้างบ่อยู่ นะครับเอาเดี๋ยวพามา บุกโกดังชอช้างมิวสิก โอ้อยู่แต่ ผู้จัดการสวัสดีครับสวัสดีครับนี่โอ้ลูกสาวอาจารย์สั่งนะครับเป็นไดตู้บลูทูธตอนนี้
ก็งานซ่อมกันเรื่อยๆ <laughs> หลังเทศกาล
มี ออเดอร์ก็หลายเพราะออเดอร์
แม่นแหละพอพอได้อยู่ช่วงนี้แต่ว่าช่วงนี้เปิดเทอมมันก็อาจจะมีการสร้างที่น้อยลงเพราะว่าเขาต้องเอาไปให้ลูกเขาแบบเนี้ย
ครับ ครับ
แต่ว่าค่าใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมจะเยอะหน่อยแบบเนี้ย
ครับ
ก็พอขายได้อยู่
ป้า ตอนนี้คือน้องฝนดูแลเบื้องต้นนี่
ทั้งเบิดอะ
เปลี่ยนอะไรเองเลย
ซ่อมขายรับออเดอร์ดูแลหลังการขายลูกค้า support ลูกค้า
ป้าดมาเก่งแท้
เป็นทุกอย่างให้เธอแหละ
ลูกพ่อใหญ่สร้าง ตอนนี้มีหลายรุ่นหลายซีรีส์มากเลยบ่แต่ตอนนี้
อ่า ตอนนี้จะมีหลักๆจะมีตัวตัวน้อยตัวนี้ สองจุดศูนย์ ค่ะ แล้วก็
ครับ
ตัวตัวนั่น เจ็ดพันแปดร้อย ตัวนั้นที่เป็นตัวที่นิยม
สีขาวเพื่อนนั่นบ่นี่
แม่นค่ะตัวนี้เป็นตัวรุ่นรุ่นที่นิยมซื้อกัน
อืม ครับ
แล้วก็ที่มาเป็นตัวนี้ตัวคาราโอเกะในตัว
ครับ
ค่ะ แล้วก็แง้มๆว่าสิ้นเดือนนี้จะมีตัวใหม่
โอ้
แต่ขออุบไว้ก่อน
เออติดตามได้ทาง
ทางเพจช้าง Audio System ค่ะ
ภาษา
ภาษาไทยค่ะช้าง
ภาษาไทยเนาะช้าง
Audio System
Audio System พี่น้อง
มันจะมีอยู่สามเพจ แต่ทุกเพจดูแลคนเดียวค่ะก็คือแอดมินคนเดียวกันทั้งหมดเลย
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
โอเคขอบคุณน้องฝนมากตอนนี้รถคันที่เกิดเหตุอยู่ใส่ตอนนี้
ค่ะ
อยู่อู
หนูนาจียูอู
อืม
แต่ว่าของทุกอย่างเอาลงมาหมดแล้ว
พี่น้องเอฟซี คอมเมนต์ในคลิปมาหลายว่าไปถามข่าวอาจารย์สร้างแน่
อ่า
เราเป็นจังได
แต่ว่าหลักๆอ่ะ เห็นแล้วว่าเราเจ็บก้นกบมันอาจจะเป็นช่วงกระแทกแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ วันนี้เราก็ไปธุระเนาะกับแม่เนาะ
แม่นค่ะบอกบอกมาปุ๊บบอกน้องฝนแม่พาพ่อไปธุระกันเลยก็เลยนั่นก็เลยนั่งเคลียร์หน้าร้าน
ครับ <laughs> ครับ
อยู่เดียวค่ะ
โอ้อันของที่กองอยู่นั่นคือของในรถแห่ตินะ
แม่นค่ะเอาลงมาหมดแล้ว
อ๋อเอาขออนุญาตภาพยางบึงก่อนบัดนี้
แม่นค่ะ
อันนี้ก็คือของที่อยู่ในรถแห่ชอช้างชบาแก้วนะครับหน่วยสองที่เกิดเหตุ นะครับ ครับ เอาอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาเนาะพี่น้องครับ ใส่รถใส่ถนนอย่างระมัดระวังอันนี้เราก็ว่า ระวังดีสุดแล้วล่ะครับ โชเฟอร์ อาจจะเพียงพอพักผ่อนบ่เพียงพอครับไปงานเศร้านะครับ ก็ได้หลับว่าสั่นพี่น้องอันนี้คือ ได้ถามอาจารย์สร้าง นะครับ ชุดปรับชุดแต่งโอ้ยพี่น้องสุดยอดเลยครับระบบ ช้าง Audio System ครับนี่ก็เป็น power ของ สาวน้อยของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะเป็นเซตนี้หมดเลยครับ power อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งตู้ที่ออกงานจริง นะครับเป็นตู้ของสาวน้อยเพชรแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับซึ่งอาจารย์สร้างได้เพิ่งไปออกงานบุญเดือนหก ก็เป็น คนซาคนลือเลยครับพี่น้องครับว่ามันมาดังคักหลายสันเด ครับ เมื่อนั้นเราไปออกงานเจ้าพ่อพญาแลบุญเดือนหกนะครับ ตู้ยังบ่เสร็จสับเรียบร้อยยังบ่ใส่ขอบเหล็กยังบ่พ่นสีระเบิดเลยครับ แต่เอาออกงานก่อน ครับนี่กลับมาแล้วก็อีมาใส่ขอบเหล็ก พ่นสีระเบิด อันนี้ยังเป็นสีรองพื้นอยู่เลยครับนี่ นี่คือตู้จริงที่จะไปใช้นะครับแล้วก็ใส่ ขอบเหล็กพ่นสีระเบิดใส่หน้ากาก โค้งปั๊ม อย่างดีพุ่นละครับพี่น้องครับ ตู้เบสก็ใส่ทั้งสองหน่วยเลยครับทั้ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์ เลยนะครับ ระบบ เบสครับเป็นของช่อช้างครับ เสียงกลาง เสียงกลางแหลมเป็นของอเมเจอร์ซาวประไทยครับ รุ่นสุดท้ายรุ่นในตำนานรุ่นเฮียส่งรับงานเอง นะครับ ห้าสิบใบสุดท้ายตอนเฮียทรงยังมีชีวิตอยู่นะครับ มื้อนี้ปกติรถแห่หน่วยสองคันที่เกิดเหตุก็มีงานครับ ตอนนี้ก็ได้เอารถบอสโจครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง รถแห่สาวน้อยหน่วยสองไปออกงานแทนนะครับ น้ำใจ บอสโจครับ ครับลูกศิษย์ยังเราโพสต์ไว้แล้วลูกศิษย์มาซอยอาจารย์ ในวันที่ภัยมานะครับก็ได้รถแห่สาวน้อยเพชรแพงไปแห่แทนช่อช้าง นะครับหน่วยสอง นะครับนี่คือน้ำใจ ของบอสโจยมนินทร์ครับบ่ถิ่มบ่ปาครับ อาจารย์มีปัญหาครับ ศิษย์ก็พร้อมที่ช่วยเหลือ นะครับ เสียดายอาจารย์สร้างบ่อยู่เราไปธุระทางจตุรัสพุ่นนะครับ ไป อาบน้ำมุงน้ำมนต์ก็ละด้วยครับ ยามนั้นเราก็บ่ค่อยได้มีเวลาไปเราก็เฮ็ดแต่งานนะครับ เอาจักหน่อยผมสิพาพี่น้องเดินทางไปร้านคิดคอมช็อปมื้อนี้ก็ออกไปงานค่ำแหน่จักหน่อย จากสี่ห้าโมงแลงค่อยไปครับเพราะว่าเดินทางก็ชั่วโมงกว่าๆก็ฮอดแล้วครับจากบ้านผมไปชุมพวง ครับ ก็สิค่อยไปถ่ายคลิปบรรยากาศหน้าการหน้างานให้พี่น้องได้เบิ่งได้ม่วนได้ซื่นคือเก่า ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมตอนนี้ก็สี่แสน ห้าหมื่น กว่า ซับสไครบ์แล้วครับสี่แสนห้าแล้วป๊าดบ่คิดว่า พี่น้องที่ให้ความสนใจ พี่น้องที่ให้ความเมตตา หลายปานนี้ครับสี่แสนห้าเครื่องล้านแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับ ที่ ติดตามที่คอยสนับสนุนมาตลอด นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจอีหลีครับ ในการพาเฮ็ดพาสร้างของบอสโจยมนินทร์นี่แหละครับ ลูกสาวอุ๋งอิ๋ง ครับบ่ได้เห็นหน้ามื้อนึงก็คิดฮอดด้วยล่ะครับ คิดฮอดเพิ่น อันนี้เป็นตู้รถแห่แล้วครับเนี่ย ถอดตู้ มาเก็บไว้กับตู้รถแห่คันที่เกิดเหตุนะครับเอาไปแต่รถ เอาไป เขาอูนะครับ นี่ที่ว่ายังบ่พ่นสีระเบิดสีระเบิดที่เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นี่พ่นแล้วก็เป็นเป็นประมาณนี้ครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับ เดินทางต่อก่อนครับบ้านร้านคิดคอมช็อป ครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับ ตั้งแต่พาผมไปเฮ็ดไปสร้างตั้งแต่ไปอยู่สาวน้อยใหม่ๆครับก็มี อาจารย์สร้าง มีพี่กี้คิดคอมช็อป นะครับ ส่ง ผม ส่งพี่เอ็ดดี้นะครับไปอยู่น้ำสาวน้อย ครับจนมาฮอดทุกมื้อนี้นะพี่น้องเป็นเวลาสองปีกว่าแล้วเพราะสามปีแล้วครับ ปิดฤดูกาลนี้ก็ผ่านไปแล้วสามฉากแล้วครับ ปีหน้าก็อีกพี่น้องก็ได้เบิ่ง ฉากระบบแสงสีเสียงใหม่ อีกคือเก่านะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณครับ